สวัสดีครับ พบกับ Fight Hero Project อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินทีขอนำเสนอสามารถพยัคฆ์อรุณครับ นักชกหน้าหยกนั่นเองนะฮะ สามารถพยัคฆ์อรุณเนี่ยเป็นนักชกที่เป็นทั้งแชมป์มวยไทยแล้วก็แชมป์มวยสากลด้วยนะครับ เป็นหนึ่งในนักสู้ที่ถูกเรียกว่าแข็งแกร่งที่สุดปอนด์ต่อปอนด์คนหนึ่งเลยนะครับ วันนั้นเนี่ยไปชกอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับ เจอกับคู่ชกก็คือมูรัตโคเมตนะครับ เดี๋ยวเราลองไปชมกันว่าการแข่งขันนี้เนี่ยจบยังไงนะครับ ครับก็อันนี้เป็นกติกามวยไทยนะครับ ต่อยห้ายกยกละสามนาทีนะครับเดี๋ยวลองดูครับยกที่หนึ่งเริ่มแล้วอ่ะโคเมตครับเตะขาก่อนเลยครับ โคเมตเนี่ยเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งนะครับแล้วก็ไม่เคยโดนน็อกมาก่อนนะครับ ส่วนสามารถเนี่ยเป็นแชมป์ถึงสี่รุ่นนะครับแชมป์มวยไทยนะครับ ดูฮะสามารถเดินเข้าไปครับ ได้เตะมานะฮะ โอ้โหถีบหน้าสามารถเลยครับ สามารถปัดหลบได้ครับ โอ้โหเนี่ยฮะดูฮะจังหวะครับคิกบ็อกซิ่งครับเข้ามาออกอาวุธได้อย่างรวดเร็วนะครับ เข้าออกได้อย่างว่องไว ถีบมาครับ สามารถค่อยๆเดินเข้าหาฮะ สามารถกัดมวยขวาได้ครับเตะขาครับเจาะยางเข้าไปก่อนครับ เป็นมวยขวาทั้งคู่นะครับ ถีบนำฮะ สามารถเนี่ยมีลูกถีบที่เด็ดมากนะครับอ่าวันนี้เตะโดนกระจับนะครับ โอเคเดี๋ยวเดินมาก่อนครับ จริงๆ ถ้าในมวยไทยนี่เตะกระจับก็ไม่ถือว่าผิดกติกานะครับ แต่ว่าก็ต้องไม่ไม่ควรทำนะมันก็ทำให้เสียเวลาแล้วก็อาจจะบาดเจ็บกันได้นะครับนี่ฮะโอ้โหหมัดขวาครับเข้าไปฮะ ต่อยมานะครับแล้วก็สวนด้วยหมัดขวาอันนี้ตอนนี้โคเมตมาเป็นการ์ดซ้ายนะครับนำการ์ดซ้ายมาการ์ดเอาขวานำนะครับ แล้วก็นี่ครับสามารถเตะขวาเข้าไปอืมโคเมตสวนคืนฮะ นี่รู้สึกโคเมตจะเป็นมวยที่ตั้งการ์ดได้สองทางเลยครับนี่ฮะพยายามถีบนะครับใช้ซ้ายถีบ สามารถก็อ่าเดี๋ยวจับกางเกงก่อนฮะ นี่โอ้โหออกมาครับสามารถวันนั้นอืมอืมเตะหวดขวาเข้าไป เดินครับ เดินหาจังหวะแล้วนี้เหมือนกับจะเน้นเจาะยางเป็นหลักไว้ก่อนฮะ นี่โอ้พยายามโอ้โหดูว่าจังหวะนี้โอ้โหดึงหลบแบบโดน back เอ่อ back kick นะครับเป็นหมุนตัวเตะแต่ว่าหลบได้นะครับ หลบแบบตาไม่กระพริบเลยทีเดียว จังหวะนี้อืมเข้ามาครับหนึ่งสองโอ้โหต่อยท้องแล้วก็ขึ้นบนนะฮะ แต่สามารถตอนนั้นก็นะฮะมีความ ฝึกมาทั้งมวยไทยแล้วก็เป็นแชมป์มวยสากลเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับนี่โอ้โหเตะเข้าไปครับ เตะขามาอีกทีโอ้โหตีตีศอกเข้าไป พยายาม ถีบนะครับถีบแล้วก็เตะนะครับ จะเข้ามาไม่เอาพยายามเตะโอ้โหจะถีบหน้าสามารถหลายทีแล้วเนี่ยนี่เข้ามาใกล้ๆตีเข่าครับจับตีเข่าตีเข่าไปสองทีครับตีศอกไปอีกทีนึงอ่าวันนั้นใช้กติกามวยไทยครับทำได้ทุกอย่างครับไม่โอ้พยายามเตะสวนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างมูราโคเมตก็อย่างที่บอกนะครับเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งด้วยนะครับเขาแข็งแกร่งเช่นกันนะครับ สามารถนี่ประสบการณ์มวยไทยนี่เหนือกว่าแน่นอนนะครับ ดึงหลบนะครับ ก็ค่อยๆเดินบทเข้าไปครับหวดซ้ายหน้าครับ คอยตัดเวทีครับพยายามที่จะไม่ให้ วนหนีนะฮะ โคเมตก็นี่ฮะสู้เต็มที่เหมือนกันครับใช้โอ้โหเตะมาสวนกันเจ็บนะฮะพวกนี้ โอ้โหเตะขาครับดึงหลบได้สบายๆชิวๆนะครับวันนี้ สามารถพยายามเดินเข้าไปนี่มาออกหมัดได้สวยงามครับสามารถโดนทีบสกัดออกมา ยกที่หนึ่งก็เหมือนจะยังไม่ได้เอาจริงเอาจังมากครับเหมือนจะยังดูจับจังหวะจับเชิงนะนี่ฮะพยายามเตะเจาะยาง อ่าหมดยกแรกไปครับผม ยกแรกก็มีช็อตเด็ดๆนะครับลูกที่โดน spinning back kick นะครับแต่ว่าโอ้โหดึงหลบแบบสวยงามเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะดูจังหวะนี้ครับเตะขามาเสร็จปุ๊บ spinning back kick มาครับ เฉียดหน้าไปครับโอ้โหนี่ตาไม่กระพริบเลยครับจ้องมองแบบตาไม่กระพริบเลยลองดูมุมนี้ฮะ เตะขามาเสร็จ โอ้โหเหวี่ยงไปนะครับโอ้โหนี่ช็อตนี้นี่เรียกว่าฮือฮากันเลยทีเดียวนะครับ ไปครับนะยกที่สองครับ ขึ้นมานะฮะโคเมตฝ่ายแดงนะครับแล้วก็สามารถพยัคฆ์อรุณ น้ำเงินครับ มาโอ้เนี่ยเดินเบียดเข้าไปก็แรงปะทะเนี่ยไม่ไม่น่าจะทำให้สามารถกระเด็นได้นะครับก็พยายามที่บุกเข้าไปเนี่ยโอ้โหหมัดโอ้โหแม่นยำมากนะครับ เป็นแชมป์มวยสากลด้วยเนาะอย่างที่เคยเคยเห็นกันนะครับหลบหลายๆทีแล้วก็สวนเข้าไปทีเดียวร่วงเลยนี่พยายามถีบออกมาฮะถีบสกัดไว้แต่ว่าคิกบ็อกซิ่งก็จะไม่มีลูกเข่ากับลูกศอกมากนะครับฉะนั้นก็จะเป็นลูกเท้าใช้เท้ากับหมัดซะเป็นหลักนะครับเตะขาครับ สามารถดึงหลบเดินเข้าไปครับพยายามเดิน นี่ฮะตีศอกเข้าไป เตะขาเข้าไปครับ อืมหลบได้นะฮะอันนี้ก็คู่ต่อสู้พยายามจะเตะสวนนะอันนี้มีมีหลอกครับนี่หลอกครับหลอกซ้ายหลอกขวาอ่า เตะขาครับเตะขาไปอีก โคเมตนี่ใส่กางเกงมวยไทยด้วยครับน่าจะซื้ออยู่ <laughs> อยู่ที่เมืองไทยนะเนี่ย เดินมาครับพยายามที่จะเตะขาครับ สามารถเดินเข้าไปครับถีบนำไป เตะซ้ายครับโอ้โหจังหวะสวยครับ โคเมตก็พยายามที่จะออกอาวุธใส่สามารถนะครับแต่ว่าดูท่าครับก็นี่โอ้โหโดนเข่าเต็มเต็มนะฮะจุกเข้าไปลูกนี้เมื่อกี้เหมือนกับจะ จริงๆเหมือนจะโดนท้องน้อยมากกว่านะที่ผมเห็นนะครับ นี่ตีเข่าอีกทีครับจับล็อกเข้ามาตีครับศอกเข้าไปโอ้โห เดินเข้ามาอ่านไทยทำเหมือนแบบโดนหัวนะครับโดนหน้านะครับ เตะมาครับสามารถล็อกบล็อกไว้ได้ครับเนี่ยจะโดนถีบอยู่แล้วก็เนี่ยโอ้โหหมัด overhand นี่ต้องระวังครับนี่ครับต่อยท้องบ้างแล้วครับสามารถเริ่มที่จะเร่งเกมแล้วครับจังหวะนี้ เดินตามเข้ามาครับโอ้นี่เตะสูงครับไม่เป็นไรครับสายตาระดับสามารถนะครับหลบได้สบายสบาย นี่ฮะมาหมัดขวาครับเตะขาเข้าไป ครับเริ่มเร่งแล้วเริ่มเร่งแล้วตีเข่าโอ้โหฮะรู้แล้วว่าแรงอาวุธไม่ไม่มีปัญหานะครับก็เริ่มที่จะ ออกอาวุธหนักๆใส่นะครับเดินบทเดินเบียดแต่โคเมตก็นี่ครับเปลี่ยนเหลี่ยมซ้ายขวาไปมานะเดินโดนซ้ายหน้าไปครับเตะขามาก็โดนบล็อกได้ได้ ถีบมาฮะ นี่นี่โอ้โหหวดขวาสวนนะครับ จังหวะนี้หนึ่งสองมานี่โอ้โหผลักออกไปแล้วก็เตะขาขวาตามนะครับนี่โอ้โหหมัดนะครับคืออาวุธของสามารถเนี่ยมีครบนะครับหมัดเท้าเข่าศอกครับ เนี่ยเดินเข้าไปใกล้ๆครับบล็อกแล้วก็ต่อยครับ ถีบมาเริ่มที่จะโดนไล่แล้วครับโดนโอ้โหนี่ฮะโอ้โหเต็มศอกไปเต็มๆครับ เข้ามาใกล้ๆก็จับตีเข่าแล้วก็ศอกนะครับเนี่ยตอนนี้ก็พยายามที่ตอนนั้นเนี่ยยังตีเข่าได้หลายทีนะครับไม่มีปัญหานะครับนี่ฮะตีเข่าไปพยายามเกี่ยวขาไว้ไม่ให้ตีเข่าได้นะครับลงมาก็ศอกเข้าไปสองทีฮะ ล็อกขาก็ศอกครับเตะขาโอ้โหเริ่มแล้วครับเริ่มเจ็บแล้วครับตอนนี้โดนเจาะยางไปหลายทีเตะบนบ้างครับการคอไปครับทีหนึ่งต่อยท้องครับโอ้โหนี่เริ่มไปแล้วครับเริ่มจุกแล้วฮะ บังบังไว้นะครับแล้วก็เตะขาครับโอ้โหตอนนี้หนักแล้วครับตอนนี้ร่วงลงไปครับ จะหมดยกสองแล้วนะครับตอนนี้ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาขอต่อสู้ต่อครับ อ่าพอหมดยกสองนะครับผมก็ เดินเข้ามุมไปครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะเจ็บแล้วนะครับก็นั่งให้พี่เลี้ยงให้น้ำนะครับตอนนี้เดี๋ยวลองไปดูภาพสโลว์ของยกสองนะครับว่าโดนหนักขนาดไหนครับนี่ฮะจังหวะนี้เข้ามานะครับเราก็ศอกไปครับโอ้โหแต่ว่าโดนท่อนแขนนะครับยังโชคดีฮะนี่ฮะจังหวะนี้เข้าไปเตะก้านคอครับบล็อกได้ครับพยายามที่จะ ตอบโต้นะครับแต่ว่าโดนนี่ครับหมัดขวาโอ้โหลงไปเต็มท้องนะครับถีบมาถีบมานะฮะแล้วก็พยายามที่จะ ป้องกันนะครับถีบออกมาให้ สามารถก็จับนี่ฮะเตะโอ้โหรวบทีเดียวสองขานะครับร่วงลงไปนั่งเลยครับจริงๆนี่มีโอกาสได้ถูกนับได้นะครับนี่ฮะพอขึ้นยกสามครับผมก็จบกันที่ตรงนี้ครับเดินเข้ามุมไปเลยครับก็คือแบบยอมแพ้ครับไม่ไหวแล้วฮะเพราะว่ายกสองเนี่ยก็คงโดนหนักด้วยนะครับแล้วก็แข้งเนี่ยก็เจ็บด้วยนะครับเพราะว่าเตะมาเนี่ยเจอสามารถบล็อกได้นะครับแต่พอเตะไปเนี่ยโดนคือแข้งกับแข้งฮะประสานกันเนี่ยความแข็งแกร่งเนี่ยสู้นักมวยไทยไม่ได้นะครับเนี่ยก็ขอยอมแพ้ไปนะครับ สามารถก็เอาชนะนะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศนะครับในในวันนั้นนะครับ ของฝรั่งเศสอ่ะนี่ฮะลูกชายของสามารถก็ไปด้วยนะครับทั้งลูกทั้งภรรยานะครับก็ นี่ก็เป็นหน้าหนึ่งนะครับของประวัติศาสตร์มวยไทยที่ไปชกกับนักชกต่างชาตินะครับในยุคนั้นเนี่ยก็ถือว่า มีนักชกไม่มากครับเนี่ยฮะเจ็บขามากนะครับ ก็ต้องยอมแพ้นะครับมูไรโคเมตต้องยอมแพ้ให้กับสามารถไปนะครับถ้าเกิดว่าอยากชมคลิปไหนอีกก็สามารถบอกมาได้นะครับยังไง